สวัสดีครับ นี่คือรายการ tonkza รีวิวครับ วันนี้กลับมาพบกันในช่วงเย็นๆนิดนึงนะครับ พอดีว่าวันก่อนทำการเคลียร์ memory card กล้องนะครับ ก็ไปเจอคลิปหนึ่งที่ถ่ายไว้ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะครับ เป็นคลิปที่พูดถึงรถ Porsche หรือ Porsche นะครับ บ้านเราตัวศูนย์เขาเลยเนี่ยในโฆษณาเขาเรียก Porsche รถ Porsche 911 Carrera GTS ครับ คือตัวเนี้ยถ้าใครเคยดู tonkza รีวิวมาก่อนอ่ะผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นานแล้ว ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสอีกมีคลิปที่รีวิวภายใน ก็เอามาให้ดูกันครับวันนี้ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ ขับสนุกลุกนั่งลำบากนะครับ เรามาดูกันจัด ชิ้นตั้งแต่ขวาเลยนะครับนี่กระจกข้างนะครับมือจับนี่ให้ดูกันละเอียดละเอียดเลย แบบกระจกนะครับเลือกว่าจะเอาข้างไหนนะครับ ซ้ายขวา กระจกขึ้นลง รถยุโรปเนี่ยไฟเนี่ยจะชอบเป็นอย่างนี้แยกๆอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ที่เสียบกุญแจนะครับยังเป็นกุญแจแบบว่าเสียบเข้าไปแล้วบิดอยู่ อันนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับเกจน้ำมันกับความร้อน หน้าจอนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจอดิจิตอลโชว์ นั่นนี่นู่นนะครับแล้วก็นี้วัดรอบเรือนไมล์เป็น MPH นะครับถ้าเห็นนะ MPH และอันนี้เป็นพวกอุณหภูมิน้ำมันเป็นแบบมาตรวัดของพวกรถซิ่งนะครับคือรถซิ่งเนี่ยมันค่อนข้าง sensitive เครื่องยนต์มันจะถูกใช้งานหนัก มันก็เลยต้องมีการแบบว่าดูมอนิเตอร์เยอะนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ารถซิ่งที่เขาแต่งกันเนี่ยบางทีจะมีแบบมีเกจเต็มเลยเพื่อดูว่าแบบประสิทธิภาพเครื่องยนต์นั่นนี่นู่นนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแอร์เป็นจอ ในจอก็มีเนี่ย ดู map ได้มี map tuner media อันนี้ก็ปกติทั่วไป มีช่อง CD พวกนี้ควบคุมแอร์นะครับเป็นแอร์ auto นะครับเลือก step แอร์อันนี้เบาะมีอุ่นตูดนะครับรถยุโรปจะชอบมีอุ่นตูดอันนี้ปรับลม อันนี้เกียร์ก็เป็นธรรมดา เวลาเปลี่ยนก็กดนะครับแล้วก็ shift เอาโยกมานี้ก็เป็นซ้ายขวาได้ที่พวงมาลัยก็มี paddle shift นะครับ นี่ไว้ล็อกอันนี้เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินเนี่ยคือไฟฉุกเฉินจริงๆนะครับไม่ใช่ไฟไว้เปิดตามกลางสี่แยกนะครับเวลารถเราเนี่ยมันอยู่ในโหมดฉุกเฉินอะเช่นจอดขวางทางหรือต้องเบรกเร็วกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยบางทีรถมันจะมีให้โดยอัตโนมัติแต่นั้นคือต้องเบรกแรงมากแต่ว่าเวลาฝนตกไม่ต้องเปิดนะครับฝนตกไม่ต้องเปิดไฟกระพริบมันรำคาญลูกตาชาวบ้านเขาแล้วก็เวลาสี่แยกก็ไม่ต้องเปิดอย่าไปเข้าใจว่ามันคือไฟผ่าหมากแล้วจะต้องแบบว่าตรงไปเนี่ยเปิดเพราะว่าฝั่งซ้ายก็เห็นว่าเราจะเลี้ยวซ้ายฝั่งขวาก็เห็นว่าเราจะเลี้ยวขวานะครับก็จะเก้ๆกังๆอันนี้ก็เป็นพวกระบบรถนะครับประมาณนี้นะครับหนังเบาะก็เป็น ที่เบาะนะฮะ Alcantara นะครับ ข้างหลังก็มีอยู่แค่นี้ ใส่เบาะเด็กได้ด้วยนะครับ มีโลโก้เบาะเด็กอยู่แต่เวลาจะเอาลูกเข้าคงลำบากนะดูนะฮะแล้วก็ ลูกก็จะนั่งแล้วก็จะสั่นไปนะครับเพราะรถมันแข็งมากนะครับ ประมาณนี้
ใช่ แต่ว่าเห็นก็บอกว่าจะถ่ายทีละสอง รู้สึกไงบ้างครับ
Very good ครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเล็กน้อย เรายังไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายอะไรก่อนแต่ว่าเรากลัวฝนจะตกเราก็เลย เลื่อนเข้ามาในนี้ก่อนแล้วก็จะได้ถ่ายรูปเล่นได้ก่อนนะครับเมื่อกี้นี้กำลังถอยอยู่เราก็เล็งแล้วว่า มันควรจะขึ้นยังไงเราก็เอาหลังขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันจะชันๆเราไม่ก้าวหน้าขึ้นแต่หน้าขูด ไอ้คนนี้สีหน้าเราก็แบบว่าชิบหายแล้วขูดเหรอ เปล่าไม่ได้ขูดแต่หน้ามันดูเหมือนขูดตลอดเวลา ก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าของรถนะครับที่ไว้วางใจเป็นอย่างยิ่งที่ให้ขับรถนะครับอย่างหนึ่งที่ได้รู้สึกเนี่ยคือได้เรียนรู้เนี่ยคือรถอ่ะมันก็เหมือนกันแหละมันก็มีพวงมาลัยเนี่ยอย่างที่ดูไปเนี่ยภายในอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็น Porsche เนี่ยมันก็มีครับแต่ทีเนี้ยพี่แหม่มนะครับคุณแม่บ้านของผมเนี่ยเขาฝากมาอันหนึ่งขอทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้ที่ ข้อคิดจากพี่แหม่มครับ
บอกว่ารถอะไรๆก็เหมือนกันอ่ะเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่หน้าที่ของรถก็คือพาเราไปถึงเป้าหมายแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ การใช้งาน ความเร็วความปลอดภัยความสะดวกสบายอันนี้ต่างกันซึ่งก็เป็นความต่างที่ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบแล้วแต่กระเป๋า
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ใช่ ไม่น่าผม